สวัสดีครับ
นี่ฮาวนี่ฮาว
อ้าววันนี้เรามาไกลกันหน่อย
ครับ
มาถึงเมืองจีนนะ
มณฑลเลยครับมณฑลเลย
มณฑลอยู่นาน
อยู่นานนะครับไม่กลับสักที
อยู่นานจริงไม่เลิกทีนะครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวไกลกันหน่อยนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ครับ นนทบุรีครับ
และเราเริ่มต้นกันที่นี่ครับ วัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นต้นปีนะครับหลายๆคนก็จะมาแก้ปีชงกันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็เลยพามาที่นี่ก่อนเลย ถ้าใครที่จะแก้ปีชง แต่ไม่อยากเข้าไปในเมือง
ครับ
มาที่นี่เลยครับ จอดรถง่าย แล้วก็กว้างขวางสะดวกสบาย แล้วที่สำคัญที่นี่พระรามอะไรต่างๆ สวยมาก
สวยมากครับ
นะครับ
มาถ่ายรูปมาเที่ยวได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ก็มาไหว้พระมาแก้ปีชง แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวรอบๆกันดีกว่านะครับ ไปครับ สำหรับวัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับก็เป็นสาขาของวัดเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราชนะครับ โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวโรกาสครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัดนี้ใช้เวลาสร้างถึง สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็ได้ใช้ช่างฝีมือจากชาวจีนเนี่ยมาก่อสร้างโดยตรงเลย โดยที่วัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยจะใช้สถาปัตยกรรมของราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงนะครับ จะคล้ายๆกับพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเลยครับ สำหรับวัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับ คนก็นิยมมาแก้ปีชงกันนะครับ เพราะว่ามาที่นี่เนี่ยไม่ต้องเข้าไปในเมืองที่วัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่นี่จะมีบริการให้เราซื้อชุดบูชาเพื่อสำหรับแก้ปีชงโดยเฉพาะนะครับ ถ้ามาแล้วหาไม่เจอสอบถามเจ้าหน้าที่ดูจากป้ายได้นะครับ ซื้อชุดแก้ปีชงแล้วก็ขึ้นไปแก้ปีชงกันด้านบนนะครับ ตะกี้เราก็ไปไหว้พระที่วัดเล่งเน่ยยี่สองกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ไกลกันมาก ที่นี่ก็คือตลาดค้าส่ง
ใช่ครับ
ต้นไม้พระเงินนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นตลาดแหล่งใหญ่เลย
ใช่ครับ
ถ้าใครที่ชอบปลูกต้นไม้ทำสวน หาต้นไม้ไปใส่
ประดับบ้าน
ประดับบ้านโอ้โหมาที่นี่อ่ะและ
ถูกมาก
ใช่ถูกมากแล้วก็ต้องบอกว่าเคลียร์หลังรถเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้ามีกระบะได้ก็กระบะเลย
ใช่ครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
คนก็มีทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆนะครับไม้ใบไม้ใบมงคลแล้วก็อากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีสแลน
ตลอดทางเลย
ที่จอดรถก็ง่ายๆนะครับ ก็มาจอดรถตามหน้าร้านของแต่ละร้านได้เลยนะครับ
เคลียร์รถยังครับ เล็งมาเยอะมากเลย
พี่หนึ่งบอกว่าสมัยก่อนคือไอ้ต้นไม้ด่างใช่ไหม
ใช่ไม้ด่าง
ขายกันเท่าไหร่
โอ้โหเกินเจ็ดแปดแสน
เจ็ดแปดแสน
ครับ ในล่าสุดนี้ผมไปถอยของเพื่อนมาครับเมื่อก่อนนะครับ
ครับ เท่าไหร่
ขายแปดสิบบาทตอนนั้นซื้อพันกว่าบาท
ตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงนะครับให้เราช้อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาช้อนไม้ด่างกันดีกว่านะฮะแล้วก็ไม้ดอกอื่นๆที่สวยๆกันเพียบเลย
ครับ ครับ
อ่าใครชอบต้นไม้ก็มาที่นี่นะครับไปครับ
ครับ
สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับก็เดินทางมาเส้นทางสายที่เราจะไปบางใหญ่ทางเข้าตลาดก็อยู่ริมถนนเลยนะครับก็มาได้ง่ายๆเลยแล้วก็ที่นี่ก็จะเปิดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยครับ ใครที่ต้องการซื้อต้นไม้ไปประดับบ้านนะครับที่นี่ก็จะมีต้นไม้หลากหลายมากมายแล้วก็ราคาถูกนะครับเพราะว่าเป็นตลาดค้าส่งหรือว่าใครจะซื้อเพื่อไปขายต่อก็ได้นะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่มันเป็นดอกสีของมันนี่นะใบใบหรือดอกใบ
ใช่ค่ะที่ยอดที่ยอดเขาออกที่ยอด
ยอดอ่ะ อ๋อ
พอพอดอกร่วงก็จะกลายเป็นใบ
อ่า
อ๋อ
ขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าพอได้อายุยอดแล้วก็จะเป็นดอกซ้ำอยู่อย่างนี้แหละวนไปลงสูงไปเรื่อยๆ
อืม อ่า นี่ครับเราเดินมาถึงร้านต้นไม้ที่ขายไม้มงคลกันแล้วนะครับพี่หนึ่งเขาอยากได้ไม้มงคลเนี่ยไปประดับที่บ้านพอดีเลยเพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าต้องเฮงเฮงๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไม้มงคลของร้านนี้กันดีกว่าครับไปครับ นี่อันนี้ก็สวยดีนะเนี่ย
ใช่ใช่
กุมารดำ
กุมารดำอ๋อใช่กุมารดำกุมารแดงกุมารทอง
อ่าใช่กุมารดำ อืม
อ่า
สามกุมารเลย
ใช่เห็นแล้วอยากกินเมี่ยงเลย
กินไหม มันไปห่อไม่ได้
เอาไปห่อกิน
มันมียางมันมียาง เออแต่บางอันน่าจะห่อได้
ใช่ใช่คิดถึงเมี่ยงคำเลยอ่ะอืม
ตะกี้น้องเขาบอกให้เอาไปสามกุมารเลยนะ
ใช่ ไข่อีกอันนึงนะครบสี่กุมารเลยนะ
สี่กุมาร
มารอันกา
อันนี้อะไรนะครับ
อัญมณี
อัญมณี เฮ้ยยี่สิบบาทเองเว้ย
โอ้ยเอาสองต้นนะเดี๋ยวคนสองต้น
ฮะเอาสองต้นนะ
เออสองต้น
เอาเอาอัญมณีสองต้นน้องเขาบอกสามต้นห้าสิบนะ
อ่ะสามต้นเลย
ได้แล้วว่าจะไม่ซื้ออะไรแล้วนะ
ครับว่าจะไม่เอาอะไรแล้วครับ
ของมึงล้วนๆเลย
อดใจไม่ได้จริงๆครับ
มีแต่เศรษฐีทั้งนั้นเลยนี่
โอ้ย ใช่
อันนี้เรามาเอาแต่ไม้มงคลไปเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ต้องหาอะไรมงคลประดับชีวิตไว้
ไม้มงคล ใช่ครับ
นอกจากแก้ปีชงแล้วมาหาไม้มงคลได้ที่นี่ด้วย
ใช่โอ้ยครบครบเลยวันนี้
กลับไปรวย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  เต็มเนี้ยเต็มเนี้ยสามร้อยบาท
ทรัพย์มงคลยี่สิบบาท
ใช่ถูกมาก
สามร้อย แล้วก็ตามสไตล์ของพี่หนึ่งเขานะครับเวลาไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เขาต้องไปล้างอารูปนะครับแล้วเขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีร้าน Epson Digital Lab อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปใช้บริการที่นี่กันก่อนแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อนะครับ
เมื่อเช้าเราก็ไปไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อไม้มงคล
ใช่
นะครับต่อจากนี้ผมจะพาพี่ไปพิมพ์รูปมงคล
รูปมงคล
ใช่
ไม่ใช่มงคลสมรสใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นรูปภาพมงคลครับ
อ๋อรูปที่เราถ่ายเมื่อเช้านะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยครับร้านเนี่ยครับ บี ทู เอ็ม Photo อยากมีติดตัวตอนนี้
อ่าอยากมีติดตัว
อยากอยากมีติดตัวปีชงปีชงต้องมีอะไรติดตัว
อ๋อพอดีปีชงใช่ใช่ต้องมีสิ่งมงคลติดตัวไปด้วย
ใช่ใช่
ติดฝาบ้านไปเลย
ติดฝาบ้านไปเลยวันนี้อ่า
อ่างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาทำอะไรให้เราได้บ้าง
อ่าครับพี่
ไป
ครับ
สำหรับร้าน บี ทู เอ็ม Photo นะครับเขาก็เริ่มกิจการจากการเป็นร้านอัดรูปออนไลน์นะครับส่งรูปมาอัดทางออนไลน์ได้เลยนะครับแต่ปัจจุบันก็มีหน้าร้านแล้วนะครับแล้วก็มีบริการทุกรูปแบบของร้านถ่ายรูปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าตรงนะครับหรือว่าการอัดขยายรูปขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับมีพร้อมสรรพเลยและที่นี่นะครับก็จะมีกรอบรูปให้เราได้เลือกมากมายเลยนะครับใครที่จะอัดรูปหรือว่าเก็บภาพต่างๆเนี่ยสามารถมาเลือกกรอบรูปที่นี่ได้เลยและที่สำคัญนะครับที่นี่ก็ยังมีความถนัดในการทำรูปมงคลมากๆเลยครับและที่สำคัญนะครับร้านนี้ก็ใช้เครื่องปริ้นคุณภาพสูงของ Epson พร้อมด้วยหมึกแท้และกระดาษแท้นะครับทำให้รูปมงคลที่ปริ้นจากร้านนี้นะครับเก็บไว้ได้ยาวนานหลายสิบปีเลยนะครับและคราวนี้นะครับผมก็เลยจัดเต็มครับพิมพ์ทั้งรูปขนาดใหญ่ใส่กรอบรูปจัมโบ้แล้วก็ทางร้านนะครับยังแนะนำว่าถ้าต้องการได้รูปพกติดตัวขนาดเล็กๆเนี่ยเขายังสามารถทำเป็นพวงกุญแจให้เราได้ด้วยครับ ใครที่ต้องการใช้บริการนะครับถ้าอยู่แถวๆนนทบุรีก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยู่ตรงโซนอื่นนะครับอยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ทู เอ็ม โฟโต้ ดอท คอม ได้เลยนะครับ นี่ครับได้ภาพสวยๆถูกใจกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปจบทริปกันด้วยบรรยากาศริมน้ำดีๆและอาหารอร่อยๆกันดีกว่าครับ หลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับที่เราจะมาแวะกันก็คือที่โรงสีสตูดิโอนะครับที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วย
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของเกาะเกร็ดเนาะ
ใช่เราก็พาข้ามมันจนถึงเกาะเกร็ดจนได้นะครับแต่ว่าเวลาข้ามมาถ้าสมมติว่าเราจะมากินมื้อเย็น
ครับ ครับ ครับ
ก็แนะนำว่าให้ข้ามทางท่าเรืออีกที่หนึ่งปกติถ้ามาเกาะเกร็ดจะข้ามตรงท่าเรือวัดบางจาก
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือวัดปากคลองพระอุดม
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นท่าเรือที่ปิดช้ากว่า
ใช่ครับ
ตะกี้เขาบอกว่าเรือจะมีข้ามฟากจนถึงเที่ยงคืน
ครับ ครับ
ร้านปิดสี่ทุ่ม
ถ้าตรงวัดบางจากก็จะปิดหมดวันทุ่มหนึ่ง
อ่าหมดแค่ทุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าจะอยู่ดึกกว่านั้น
ครับ ใช่ครับ
ก็ให้มาจอดรถตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ข้ามเรือข้ามออกมา
แต่บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับ
เกาะเกร็ดตอนยามเย็นนี้โอ้โห
ไม่เคยมาเหมือนกันนะ
ไม่เคยมาเหมือนกันโอ้บรรยากาศดีมากเลย
อ่าไม่เคยมาส่วนใหญ่เราจะมาเดินตอนกลางวันกัน
แล้วก็มันอยู่ตรงริมน้ำก็เย็นๆ โอ้โหแล้วดวงอาทิตย์ตกเมื่อกี้ โอ้โหสวยมาก
อ่าแต่ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในร้านอาหารกันดีกว่าเขาบอกว่าร้านที่นี่เป็นไฮไลท์ของเกาะเกร็ดนะครับ
ใช่ครับ
ก็ใครที่ชอบบรรยากาศยามเย็นริมน้ำ
ครับ
หรืออยากจะพักโฮมสเตย์ที่นี่ก็มาที่นี่เลยนะครับโรงสีสตูดิโอไปครับ สำหรับโรงสีสตูดิโอนะครับก็สร้างจากโรงสีเก่าจริงๆนะครับที่อายุกว่าร้อยปีนะครับที่นี่ก็ยังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการสีข้าวแบบสมัยก่อนไว้ครบถ้วนเลยนะครับถ้าใครที่ชอบบรรยากาศเก่าๆนะครับแล้วก็ชอบถ่ายภาพวิวสวยๆก็มาที่นี่ได้เลยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่สถานที่แล้วก็บรรยากาศนะครับต้องบอกว่าอาหารก็อร่อยเช่นเดียวกันครับ ครับตอนนี้ก็อาหารก็มาครบแล้วนะครับ
ครับ
อาหารน่ากินมากนะที่นี่
ครับ
มีเสียงดนตรีเบา
ครับแล้วนั่งอยู่ริมแม่น้ำ
ๆบรรยากาศดีมากนะครับ
โอ้โห สุดติ่งเลย
โชคดีที่เราเป็นคนไม่ทานแอลกอฮอล์
โอ้จริงครับ
อ่าที่วันนี้ก็ต้องบอกว่ามันได้ความเป็นสิริมงคลมากนะครับตอนแรกก็กะว่าไปเที่ยวถ่ายภาพเฉยๆนะครับก็โอ้ได้ไปไหว้พระโพธิสัตว์นะไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าได้ไปซื้อต้นไม้มงคล
ครับ
แถมยังได้ไปทำรูปมงคลอีก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จบด้วยทริปวันนี้ก็คือเราเรามาทานข้าวกัน
ครับ
ที่ โรงสีสตูดิโอนะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
ครับ ครับ
บริษัทวี
บริษัทมีเมาส์แอนด์ทีม
เมาส์ แอนด์ทริมนะครับที่ทำให้ทริปดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมีภาพดีๆภาพจากการท่องเที่ยวนะครับเก็บภาพความประทับใจของคุณด้วยการล้างรูปที่
เอฟสามนิวตันแลบ
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของทาง วี เมาส์ นะครับแล้วก็ทีมงาน ProGraphics นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามคลิปของเราจนจบนะครับและอยากให้คลิปดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ
ครับแต่เดี๋ยวมารอลุ้นทริปหน้าว่าเราจะไปไหนต่อ
ว่าเราจะไปไหนต่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ